ครับวิธีการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ เท้าหลักพยายามยืนให้เสมอกับลูกฟุตบอลนะครับ เปิด ข้างเท้าด้านใน นะครับจุดที่จะสัมผัสลูกฟุตบอลก็คือจุดกึ่งกลางของลูกฟุตบอลนะครับ เกร็งข้อเท้างอเข่าแล้วก็เกร็งเกร็งเข่านะครับ ออกลูกฟุตบอลด้วยความมั่นใจนะครับ วิธีการส่ง ลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านในในสถานการณ์ที่ ลูกฟุตบอลลอยอยู่กลางอากาศนะครับ เท้าหลักพยายาม ยืนให้มั่นคงนะครับ ยกเท้าขึ้นให้ขนานกับลูกฟุตบอลนะครับ จุดสัมผัสของ ลูกฟุตบอลกับเท้าเนี่ย ก็คือจุดกึ่งกลางของลูกฟุตบอลนะครับ
Between us. If you wanna touch it now. If you wanna move your body, baby. If you